สวัสดีครับมื้อนี้พบกับผมสร้างเอรถไถน้อยพัศกรอุดรธานีนะครับผม สิมาตอบคำถามสำหรับลูกค้าท่านใดที่ถามเข้ามานะครับว่าอยู่ทางร้านนี่มีรถมือสองบอรถพ่วนมือสองบอรถสาดินมือสองบอนะครับผม ไก่มาตอบให้นะครับผมว่าทางร้านตอนนี้นี่มีมือสองของรุ่นใดแน่นะครับผมเขาก็มาเบิ่งกันก่อนเลยครับตัวแรกครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของตระกูล K นะครับผมจะเป็น K8 นะครับผมจะเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมเป็นเครื่อง8แรง สามารถพ่นดินได้นะครับผมดินแข็งๆนี่พ่นสบายเลยชุดลากได้นะครับผม ส่วนตัวต่อมาครับผม ก็จะเป็นของนิจิโน่เป็นเครื่อง มิตซู10แรงนะครับผม ตัวนี้เป็นของไต้หวันนะครับตัวนี้จะเป็นรถตัดหญ้าใบไม้นะครับผมตัดแบบละเอียดนะครับ ส่วนตัวต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นตัวของฮิโนตะนะครับผมหรือสร้างน้อย 5G ตัวนี้เป็นเครื่องเก้าแรงนะครับผม ตัวนี้อุปกรณ์ครบนะครับผม ส่วนตัวต่อมาครับ ตัวนี้สิเป็นตัวของ นิจิโน่เป็นรถพ่วนดินสาดดินของนิจิโน่นะครับผมเขาลองมันแปลงผักได้เบิดนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องฮอนด้า7แรงนะครับผมอุปกรณ์ครบนะครับผมอุปกรณ์ครบเพื่อกันนะครับผม ส่วนตัวนี้ตัวของทาซาวะ650นะครับผมตัวนี้อุปกรณ์ครบนะครับเป็นเครื่อง7แรงนะครับผมเผาทดนะครับผมสองคันนี้เป็นรถเขาล่องอ้อยล่องมันได้เบิดนะครับผมแปลงผักได้เบิดนะครับผม หากลูกค้าท่านใดอยากสอบถามหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 093-359-0908 นะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับ